รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ
ผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่สามร้อยหกสิบเอ็ด ชิงโจวถ้าเธอซาบซึ้งใจก็จูบฉันเลยสิ ซาบซึ้งใจกับผีนะสิ คาดหวังคาดหวัง ไปให้พ้น ป้าจู ทำไมถึงได้ให้อาเสี่ยวกับลูกรออยู่ข้างนอกล่ะคะ ข้างนอกลมแรงเดี๋ยวเป็นหวัดเอาได้นะคะ รีบเข้าไปเถอะค่ะ ชิงโจว ฉันดีใจมากเลยที่คุณมา คุณเป็นกวนอิมประทานบุตรของอาเซียวเลยนะ การที่เรารอคุณอยู่ข้างนอกนี่เป็นเรื่องที่สมควรแล้วล่ะ ไม่ค่ะไม่ ไม่นะคะ พอเถอะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก คุณชิงโจ อยากเอาเขาไปอุ้มหน่อยไหมคะ ถ้าไม่มีคุณเด็กคนนี้ก็คงไม่ออกมาหรอกค่ะ อย่างนั้นเหรอคะ สิงไพ่สือจินตนาการอยู่มากมายหลายครั้งถึงภาพที่ครอบครัวพ่อแม่ลูกเขากับชิงโจวจะออกมาเป็นยังไง มองทางนี้หน่อยสิหนูน้อย ในอนาคตเราก็จะเป็นแบบนี้ เธออุ้มลูกเอาไว้แล้ว ฉันก็โอบปกป้องพวกเธอสองแม่ลูก เป็นครอบครัว เห็นท่านนายพลกับคุณหนูกู้แบบนี้แล้ว ฉันก็อยากให้พวกคุณเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆเลยค่ะ มีลูกเป็นของตัวเอง ฉันกับสิงไพ่สือ ป้าจูทำความสะอาดห้องในนี้ให้เป็นพิเศษเลยนะ ผ้าปูเตียงก็เปลี่ยนผืนใหม่แล้ว คืนนี้เธออยู่ที่นี่แหละ ฉันจะไปนอนที่ห้องรับแขก ฉันยกห้องนอนใหญ่ให้เธอนะ นอนเตียงฉันเท่ากับว่าเป็นห้องของฉันยังไงล่ะ ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ แบบนี้มันหลอกตัวเองไม่ใช่เหรอ ไม่อย่างนั้นคืนนี้จะนอนด้วยกันไหมล่ะ อะ สิ่งให้สื่อปล่อยฉันนะ จิงโจ ฉันคิดถึงเธอมาก ไม่ได้ แรงของเขาเยอะมาก ฉันผลักเขาไปไม่ได้เลย นี่หรือว่าเราจะต้องทำมันที่นี่ ไม่ได้สินะ ยังไงก็ต้องรอแต่งงานก่อน การแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องให้ความสำคัญกับการเลือกวันมงคลถึงจะได้อยู่ยืนยาว เธอก็รีบพักผ่อนล่ะ ฝันดีนะ ถ้าวันเข้าหอแต่งงานเขาไม่เห็นหยดเลือดของฉันล่ะ เขาให้ความสำคัญกับคืนวันแต่งงานมากขนาดนี้ มันจะทำให้เขาโกรธไหมนะ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่สามร้อยหกสิบสอง เขาจะสงสัยว่าฉันกับมู่ซื่อร่วมหอเป็นสามีภรรยากันแล้วหรือเปล่านะ วันต่อมา นี่ ทำไมต้องลากฉันออกมาแต่เช้าด้วยเนี่ย พาเธอออกมาดูวิวสวยๆไง ที่นี่ก็คือเมืองผิงเฉิง เป็นเมืองในอาณาเขตของฉัน แต่นี้ต่อไปเธอก็จะมาเป็นนายหญิงของที่นี่ นี่เขาพาฉันตะเวนตรวจตาอาณาเขตของเขาเหรอ เมืองผิงเฉิงในตอนนี้ยังไม่เจริญเท่าเมืองเย่เฉิง แต่ฉันมีเงินเยอะกว่ากองกำลังทหาร อีกไม่กี่ปี เมืองผิงเฉิงจะต้องแซงหน้าเมืองเย่เฉิงได้อย่างแน่นอน ในอนาคตลูกของเราก็จะพูดได้อย่างภาคภูมิใจได้ ว่าพ่อแม่ของเขาเป็นผู้สร้างเมืองที่เจริญแห่งนี้ขึ้นมา นี่ก็คือบ้านในอนาคตของฉันแล้วล่ะ ชิงโจ รู้ไหม ทำไมฉันถึงได้พาเธอมาดูเมืองผิงเฉิง ทำไมล่ะ ชิงโจ ที่ฉันพูดไม่ใช่แค่มีผลด้านลายลักษณ์อักษรอย่างเดียว ฉันจะให้เธอเป็นนายหญิงของเมืองนี้จริงๆ สิ่งที่มู่ซื่อให้เธอได้ ฉันก็ให้เธอได้เหมือนกัน สิ่งที่มู่ซื่อให้เธอไม่ได้ ฉันก็ให้เธอได้ทั้งหมด จริงเหรอ ให้ฉันเหรอ ชิงโจ ปล่อยวางอดีตไปเถอะ ให้เวลาฉัน เชื่อใจฉันนะ แต่งงานกับฉันเถอะ สิงไพ่สื่อ นายกำลังล่อลวงฉัน นายนี่น่ารังเกียจจริงๆ ปลาน้อยใกล้จะติดเบ็ดแล้ว ฉันรอตกเธอมาหลายปีแล้วนะ สิงไพ่สือ ฉันต้องการคำตอบ ถ้าก่อนแต่งงาน นายยังอธิบายให้ฉันฟังเรื่องนั้นไม่ได้ ฉันก็จะไม่แต่งงานกับนาย ดื้อรั้นจริงๆ ชิงโจ เธอก็รู้ว่าฉันทนบังคับใจเธอไม่ได้ เวลาของเรายังเหลืออีกเนิ่นนาน บ้านใหม่ เมือง เย่เฉิง สิงไพ่สือเข้าใจว่าฉันต้องการอะไรมากเกินไปแล้วจริงๆ เรื่องในอนาคตที่เขาวาดเอาไว้ทำให้ฉันใจหวั่นไหวมากเลยจริงๆ แต่ฉันควรตอบรับเขาดีไหม ฉันจะยอมเป็นภรรยาของเขาอย่างสงบสุขภายใต้การคุ้มครองของเขาดีหรือเปล่า ชิงโจ พี่ห้าเชิญพวกเราไป ร้องคาราโอเกะฆ่าเวลาคืนนี้น่ะ ดดูเหมือนว่า เธอจะเหนื่อยมากเลยนะ เธอจะไปไหม ฉันจะไป ไม่เป็นไร แค่เหนื่อยนิดหน่อย ฉันจะไปอาบน้ำเตรียมตัว เก็บของแล้วไปกับเธอ จิตใจฉันยุ่งยิ่ง ไปหมดเพราะสิ่งไพ่สือคนเดียวเลย ฉันต้องเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองให้ได้ เหมือนว่าวันนี้เวทีจะคึกคักมากกว่าวันอื่น อ๋อ เพราะว่ามีนักร้องชื่อดังสี่คน ที่เพิ่งเดบิวต์เมื่อไม่นานนี้ กำลังมีการแข่งขันที่นี่นะ ฉันก็เลยจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อจองห้องส่วนตัวที่ เห็นมุมที่ดีที่สุดของห้องนี้ ตรงนี้สามารถมองเห็นเวทีได้ทั้งหมดเลยนะ ห้องส่วนตัวชั้นสอง นั่นมัน สือวี่ ลูกพี่ลูกน้องของสิงไพ่สือกับมู่ซื่อ ลูกชายของอารองตระกูลสือ ครับ เวลาอยู่ข้างนอก เขาก็ดูเปล่งประกายมีออร่ามากเลยล่ะ ในยุคแห่งความปั่นป่วนในทุกวันนี้พูดได้ว่าตระกูลสือถูกมองว่าเป็นตระกูลที่สูงส่งที่สุดในเมืองเย่เฉิงของพวกเราเลยล่ะ คนที่อยู่ข้างเขาหน้าตาคล้ายกับฉิงจาวเว่ยมากเลยนะ อ๋อ เขาคือเว่ยชิงหานน่ะ เขาเป็นลูกชายคนเล็กของเทศมนตรีเว่ย ก็น้องชายฉิงจาวเว่ยนั่นแหละ วันนี้ก็มีเรื่องให้คุยเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นิชาเริ่มเบื่อพระเอก แต่ก็เข้าใจพระเอกมากๆเลยนะ ตรงที่แบบว่า นางเอกอะ คือมันก็อยากรู้อะ ตอนนี้เริ่มเห็นใจนางเอกอะ คือถ้าสมมติว่าเราไม่รู้อะ เราไม่รู้ความคิดว่าแบบทำไมพระเอกถึงต้องฆ่า คนสำคัญของเราอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะ เราก็คงไม่อยากแต่งงานกับพระเอกหรอกเนาะ แต่แต่ก็เข้าใจว่าแบบว่า ถ้าแบบว่าเรารักคนหนึ่งได้มากพอ เหมือนนางเอกมันรักพระเอกได้ไม่มากพอเข้าใจไหม มันก็เลยไม่มีความเชื่อใจในตัวพระเอก คือมันเชื่อใจนะ แต่มันแบบว่ามันก็ยังอยากรู้อยู่อะ เข้าใจไหม แล้วพระเอกอะ แอบรำคาญตรงที่แบบ ยังไงอะ ก็คือแบบ ถ้าคนมันอยากรู้อ่ะก็บอกบอกมันไปเถอะอะไรแบบว่าแบบคนมาลนหาที่อ่ะก็บอกบอกมันไปเถอะ ให้มันรู้ซะบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นปะ แต่แบบว่าพระเอกมันก็คือรักนางเอกมากๆไง คือด้วยความที่มันเป็นนิสัยของนางเอกอ่ะก็คือถ้านางเอกรู้เรื่องอ่ะคงจะซึมอ่ะแต่แต่คิดว่า นางเอกอาจจะซึมได้ไม่นานหรอกคือด้วยความที่นางเอกมันเป็นคนแข็งแกร่งอ่ะก็คิดว่ามันน่าจะซึมมากๆแหละเพราะว่ามันเป็นคนสำคัญอ่ะ แต่เราเชื่อว่าพระเอกมันมีทางที่จะทำให้นางเอกได้รู้อะยิ่งรู้เร็วเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งทำใจได้มากเท่านั้นอ่ะแต่พระเอกแบบว่ากลัว นางเอกจะ แบบเสียใจไปเลยอะไรอย่างนี้มั้ง แล้วก็ตัวละครใหม่สองตัวนะคะ ก็ตัวละครที่เป็นญาติกับ สิงไพ่สือแล้วก็ มู่ซื่อนะคะ ก็ตัวละครนี้ก็ แสบอยู่พอสมควรนะคะเท่าที่ แอบอ่านมาหนึ่งตอน <laughs> ก็แสบอยู่ แล้วก็ ส่วนตัวละครที่เป็นน้องชายของฉิงจ้าเว่ยนะคะ ก็เหมือนจะมีความแค้นกับนางเอก ไม่รู้ว่า จะสู้กับนางเอกได้ขนาดไหนก็ต้องรอดู แล้วก็เรื่องที่ นางเอก ไม่มี เยื่อ หุ้มแล้ว ก็เป็นคอนฟลิกต์อีกอย่างหนึ่งว่าพระเอกจะโกรธไหมแต่นิชาคิดว่าพระเอกไม่โกรธหรอกพระเอกมันต้องสืบมาแล้วแหละว่าแบบว่านางเอก คือแบบว่ามันมันต้อง มาเรียกว่าไงอ่ะมันมีคนตามตั้งแต่สมัยไหนแล้วอ่ะคือมัน หาคนสะกดรอยตามนางเอกไว้ใช่ปะหรือว่าคนคุ้มครองอ่ะยังไงมันก็ต้องรู้อยู่แล้วเปล่าพระเอกแต่แค่มันไม่พูดหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึง ก็ ไม่อันนี้ตอนแปลอะตอนที่เขาแปลกันอะ เหมือนแบบว่าบอกว่านางเอกจะมีลูกไม่ได้แต่นิชาคิดว่าเขาอาจจะแปลผิดก็ได้ อาจจะเป็นแค่แบบว่านางเอก เยื่อเยื่อตรงนั้นอะ มัน ไม่มีแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวถ้าใคร รู้ก็บอกหน่อยนะคือใครที่ย้อนไปดูหรือใครที่จำตอนได้ก็ลองพิมพ์มาข้างล่างก็ได้ว่าตอนที่เท่าไหร่ คนจะได้ย้อนกลับไปดูได้ ประมาณนี้ค่ะ